นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นตะกร้าเหล็กนะครับ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะมีตัวตะกร้าเลยครับ เป็นตะแกรงเหล็กแข็งแรงมาก ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เป็นพลาสติก PVC ครับ เอาไว้ เก็บของไม่ให้เห็น ส่วนตัวนี้จะมีตัวอุปกรณ์ติดตั้ง พร้อมกับตัวขาติดตั้งนะครับ หลังจากที่เราแกะถุงมาแล้วนะครับ เราก็จะพบกับ ตัวขายึดตะกร้าน็อตแบบนี้นะครับ ทั้งหมด 8 ชุด ตัวแยกเป็นใส่ตัวขา 4 ชุด แล้วก็ยึดกับตะกร้าฝั่งตะกร้านะครับ 4 ชุด ยางรองตรงนี้นะครับ 2 แผ่น แล้วตรงนี้ก็จะเป็นน็อตยึดหูตะกร้า 2 ชุดครับ ตรงนี้จะเป็นแผ่นเหล็กรองจากในตะกร้านะครับ 1 แผ่นครับ ฝาตะกร้าเนี่ยจะมีตรงหูร้อยน็อตนะครับ 2 ฝั่ง ใช้น็อตชุดนี้ครับ จะเป็นชุดเล็กแล้วก็จะเป็นน็อตตัวสั้น นะครับ เราเริ่มต้นด้วยกันเนี่ยเราร้อยน็อตไปฝั่งหนึ่งก่อนเลยนะครับ ฝั่งนี้ นี่ฮะ ร้อยน็อตเข้าไป แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียนะครับ ยึดเข้าไป หมุนเข้าไปให้พอแน่นนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นตะกร้า แล้วเราก็เอาตัว ขายึดนะครับกับแผ่นเพลทเนี่ย มาร้อยน็อตเข้าด้วยกัน ตอนร้อยน็อตเข้าไปเอาแค่ตึงมือพอนะครับ เอาแค่ใส่เข้าไปก่อน อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ จนกระทั่งใส่ครบทุกตัว 4 ตัว พอเรา ร้อยน็อตเข้าไปทั้งหมด 4 ตัวแล้วนะครับ เราก็ปรับตั้งไอ้ตัวขาเนี่ยครับ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ ตรง สวยงามไม่เบี้ยวนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ตัว สี่แฉกกับตัวปากตายเบอร์ 10นะครับ ในการขันแน่น ตัว สี่แฉกนะครับ ฝั่งด้านหลัง นะครับ เอาปากตายเนี่ย นะครับ จับไว้ แล้วก็เอาสี่แฉกเนี่ยหมุนให้แน่นครับ
ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ
เท่านี้ครับขาที่ยึดติดกับตะกร้าก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เอานี่มาใส่รอเลย นี่ครับ ตัวนี้ใส่ ตรงนี้เลยครับ เข้าไปข้างใน นี่ครับ จากนั้นเราก็ ยึดขา เข้ามาโดยเอาแผ่นรองนะครับรองเข้ามาครับ ตรงนี้แผ่นยางตรงนี้ทำให้ยึดได้แน่นแล้วก็ไม่เป็นรอยครับ ยึดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ที่กับตัวตะกร้าเลยนะครับ นี่ครับเพื่อเป็นการเวลาเราต้องการที่จะพับตัวสกูตเตอร์ครับ เราจำเป็นจะต้อง ยึดที่ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดเรายึดตรงขาล่างเนี่ยจะยึดลำบากแล้วเวลาเราจะพับหรือถอดตัวตะกร้าออกเวลาเราจะพับขึ้นรถครับมันจะถอดไม่ได้ เราจำเป็นต้องยึดตรงนี้ครับ ตรง แผ่นยางที่จะยึดตรงนี้นะครับ สำหรับบางคนใช้ตัวกาวยางติดไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้นะครับเพื่อง่ายในการติดตั้งเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ยางมันจะหลุดตอนติดตั้งครับมันต้องคอยจับครับ เข้าไป แล้วก็ร้อยน็อตเข้าไปนะครับ
มือเช่นกันครับ
พอเราร้อยเข้าทั้ง4อันเราก็ปรับอีกทีนึงครับ ปรับความสูงต่ำตาม ความสวยงามที่เราอยากได้นะครับ พอเราปรับเรียบร้อยปุ๊บ สวยงามเราก็ใช้ตัว ตะกายเบอร์ 10นะครับ จับฝั่งหนึ่งแล้วก็ใช้ น็อต ไขควง4แฉกครับ หมุนเข้าไป ให้แน่นนะครับ ทั้ง4ตัว เรียบร้อยครับ แล้วก็ ล็อกตัว เบาะให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานครับ